ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงหนัง เอส เอฟ Cinema นะครับ Central World ครับ วันนี้มา Central World ครับ เพื่อมารอบสื่อมวลชนของภาพยนตร์เรื่องชพหนึ่งสมรภูมิคืนชีพ ภาพยนตร์ซอมบี้ของไทยที่ไปฉายในต่างประเทศไปทั่วโลกครับ มาดูบรรยากาศกันครับ
ครับทุกคนครับทุกคนครับ
พี่โยสวัสดีครับ
โอเคครับอาสี่คนโอเคครับหนึ่งสองสาม
วัยรุ่นทุกคนอยากเล่นหนังก็อยากจะหล่อเนาะ
ผมก็จะไปถามเรื่อง คิว แอนด์ เอ ใดๆ ซึ่งผมรู้สึกว่าคำถามแต่ละคำถามในช่วง คิว แอนด์ เอ ที่เขาถามมามันก็
อืม
เออ มันก็เหมือนกับให้เขาให้ความสนใจจริงๆนะครับ ใช่
อืมอืมอืมเขาสนใจ ด้วย เงินคุณได้ feedback ไหมครับผม
อะไรนะครับ
ได้ feedback อะไรบ้างไหมครับ
จริงๆเขาได้ด้วยเพราะว่ารีวิวเนี่ยชมเลยว่าเอาอยู่ในด้านดราม่า
อ๋อ
ผมไปอ่านมาแล้วเขาชมเขาชมพวกคุณสองคน
อ๋อเหรอ
อ๋อขอบคุณมากครับผม
นะครับ
ก็ คือจริงๆอ่ะผมก็ วันนั้นผมก็ไม่ได้อยู่ดูเหมือนกัน
เอาดู
ผมออกไป
คนที่ไปคนที่ไป feedback เป็นยังไงบ้างอ่านไปไหม
เออ
เออไปครับผมไปอยู่รอบแรก
เออ เออ เออเป็นไง
ที่มี คิว แอนด์ เอ ก็ตอนจบนั่นแหละครับ
ยัง
คนดูปรบมือ
เกี่ยวกราวเกี่ยวกราว
ตอนแรกก็ feel เดียวกับพี่โขมคือผมก็ลุ้น
เออ แล้วก็มีใครมาคุยมาส่ง feedback ให้เราบ้างหรือเปล่า
พี่โขมก่อนเลย บรรยากาศที่ไปฉายที่นิวยอร์กเป็นไงบ้างพี่
เออเออเป็นยังไง
เขาเรียกว่าอะไรนะ คือ ลุ้นเอาจริงๆก็ลุ้น
<laughs> ลุ้นออกแนวลุ้น
แต่ แล้วแล้วพอลุ้นเนี่ย เราก็ไม่อยู่ เราไม่เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นไงเราก็เลยไม่อยู่ แล้วน้องที่
ไม่อยู่ตอนที่เขาฉายนะ
ใช่
โอ้ข้ามโลกไปจนครึ่งโลก
กลัวกลัวกลัวรับสภาพไม่ได้
อ๋อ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 
อ๋อ ลุ้นใจเต้นเกินใจเต้นเกินเออ
กลัวแบบ
เออเออกูรับไม่ได้กับสิ่งเออเออ
เออ กูเพิ่งถึงนิวยอร์กได้สองวันเองเนี่ย
เออ
กลัวรับสภาพไม่ได้ก็เลยแบบออกออกมาข้างนอกพอเสร็จปุ๊บน้องอ่ะโทรมาบอกบอกว่า
เออ
พี่เขาลุกขึ้นตบมือทั้งโรงเลย
Standing ovation
Standing ovation
ใช่
นี่คือการให้เกียรติสูงสุดสำหรับสมหรสพนะอ่า
มีหนึ่งเอางี้อ่ามันมีสองรอบรอบที่สองรอบที่สองเนี่ยลุกขึ้นตบมือ
อ่า อ่า
รอบแรกที่เป็นเป็นรอบรอบเรียกว่ารอบ World Premiere ที่ที่พี่อัดพี่นนท์ได้นั่งดูกันเนี่ย
อ่า อ่า
เนื่องจากไม่อยู่ก็มาได้ feedback จากที่จากพวกนี้ว่าเฮ้ยพี่ได้ยินเสียงฝรั่งซีด
สีผี
เออฝรั่งซีด
ฝรั่งซีเสียงฝรั่งซี
เป็นเป็นสีทางเสียวหรือสีทางซึ้ง
เออ ซียังไงฮะ
เอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
คือผม ฝรั่งซีที่ผมก็ดูมาหลายอย่างพี่
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เสียงที่เราคุ้นเคย
โอเค
เป็นเสียงแบบในฉากที่มันสยองขวัญอะไรอย่าง
อ๋อ
อ๋
เงี้ย
อ๋ออ๋อ
อระทึกของจริง
มีความจิกเอง
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรอย่างนั้น
อ๋อ
แล้วเราก็แบบว่าเฮ้ยแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ยัง ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่พออีกอีกอีกวันนึงแหละมันเริ่มมีรีวิวเริ่มมีอะไรออกมา
อ๋อ
จนกระทั่งจนกระทั่งอีกอีกมีอีกรอบหนึ่งพอหลังจากน้องๆเขากลับมาแล้วพี่มีอีกรอบหนึ่งที่เข้าไปฉาย
อ๋อ อ๋อ
อันเนี้ยลุกขึ้นตบมือจริงๆ
ไปดู
ใช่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 
โอ้รู้สึกยังไงบ้างตอนนั้นที่แบบคนก็ให้เกียรติหนังเราขนาดนี้
ตื้นตันใจตื้นตันใจคือ คือสิ่งที่เรารู้สึกคือ คือมันไม่ใช่เรา เราเราก่อนหน้านี้ที่เราทำเนาะเราเราเจอกับบั๊กจากคำพูดว่าเฮ้ยซอมบี้ไทยมันเป็นไงวะ นี่คือบั๊กนี่คือบั๊กเราเราแล้วจริงนี่คือบั๊กเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็พูดมาตลอดว่ามันมันเราไม่ได้ทำซอมบี้ไทยเราอยากทำซอมบี้อันหนึ่งให้มันดีๆสิ่งที่มันได้มาก็คือเอฟเฟกต์จากพวกเขาเขารู้สึกว่า
อ๋อ
เขาไม่ได้ติดว่ามันจะเขาพูดว่า เมื่อเมื่อเมื่อซอมบี้มันมาอยู่ฝั่งเอเชียมันมันสะท้อน culture อะไรบางอย่าง
อ่า
มากไปกว่า
มีมุมมองใหม่ๆใช่ไหม
ใช่มากไปกว่าหนังที่มาไล่กัดกินกันเพื่อความสนุกสนานค่าเวลาสองชั่วโมง
อ่าอ่าอ่า
มันมีนัยยะบางอย่าง
สะท้อน culture ของเรามาสะท้อนวัฒนธรรมของเราออกมา
ใช่ใช่ ใช่
ก็เป็นหนังที่น่าติดตามน่าชื่นชมน่าสนับสนุนมากนะครับมาชมกันนะครับภาพยนตร์ไทยของเรานะครับ ภาพยนตร์ซอมบี้ของไทยที่ไปดังทั่วโลกครับมาอุดหนุนกันนะครับคือผมไม่ได้รับเงินสปอนเซอร์นะครับแต่ว่าอยากจะชวนทุกท่านมาชมชพหนึ่งสมรภูมิคืนชีพครับ ทุกโรงภาพยนตร์ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามข่าวดังครับ